น้อง <laughs> ต้มยำปลาจ้ะ มาต้มยำปลาสู่กินได้พี่น้องเด้อ โอ้ น้ำเดือดแล้ว ต้มยำปลาสวาย เราก็ล้างปลาไว้ด้วยแล้วค่ะนี่ ปลาล้างมาแล้ว หัวพร้อม ใส่เอาหัวใส่ไปพร้อม ได้ดูดหัวจังแซ่บ น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาใส่เลยค่ะ หมกไปนำ เอาแบ่งหมกนำค่ะ แล้วก็เอาต้มยำครึ่งนึง <coughs> ชิ้นใหญ่อยู่เด้อพี่น้องจ้า นี่ชิ้นใหญ่อยู่เด้อปลา ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอามาไอ้นี่ไว้พักไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ปิดฝาเลย ไม่ต้องคนค่ะ ฝาเลยพี่น้อง ล้างกล้องก่อน เมนูปลา <laughs> ทั้งหมกทั้งต้ม เมนูปลา
ยาย
ครับ
แมงมุม
ครับผม วาดเลยครับ วาดเลยลูก เก่งมาก หัดวาดจะได้วาดไปเยอะๆ ได้ทำเยอะๆ ครับ
วาดเลยวาดเลย
วาดเลยวาดเลย ยายทำกับข้าวก่อนครับ
เดี๋ยวเอามาเอาของกินให้ผม
เออ เดี๋ยวบอกให้กินครับ บอกให้กินครับผม
แมงมุม แมงมุมยักษ์ยาวๆ แมงมุมน่ากลัว แมงมุมสองขา
ห้องห้องก่อนพี่น้อง โอ้ย มันฮ้อน กระดาษห้องก่อนให้มันฮ้อน โอ้ ปรุงหม้อเลย
เนี่ยดิ เนี่ย
ครับผม ให้เบิ่งเนี่ยจ้ะ กำลังได้ที่ แป๊บหนึ่ง
เนี่ยดิ
ครับ